ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณเฟิร์มเซรั่ม ปลูกผมปลูกหนวด ต้องเฟิร์มเซรั่ม add ไลน์ แอดเฟิร์มครับ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์โออยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ อาจารย์โอ
สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับ เดี๋ยวนะอาจารย์โอเราเคยได้คุยกันแล้ว
อืม คุยแล้วคุยกันแล้ว
นี่ผม
รอบหนึ่ง
ผมจำได้จำเสียงอาจารย์ได้เลยครับ
อ่าฮะ ครับ
นะครับอาจารย์
วันนั้นอยู่วันนั้นวันนั้นวันนั้นอยู่บนรถ
วันนี้อยู่บนไหนครับ
วันนี้อยู่ที่บ้าน
วันนี้อยู่ที่บ้านนะนะฮะเหมือนเสียงจะไม่สบายหรือเปล่าครับ
ครับ อ่าโดนของตีกลับครับ
อุ้ย
นี่ฮะโดนของตีกลับอยู่
โดนของตีกลับ
ครับ
หมายความว่าเราแก้ของให้กับลูกศิษย์ลูกหาอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
แล้วของตีกลับตัวของอาจารย์
ใช่ตอนนี้
อุ้ย มันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมฮะ
<laughs> มันเป็นเรื่อง ไม่เกี่ยวครับเรื่องนี้มันมันมันก่อนหน้านี้ละ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมค่อยมาถามเรื่องนี้นะว่าอาจารย์เป็นยังไงนะ
อือฮึ
นะครับวันนี้อาจารย์จะมาเล่าเรื่องแค้นฝังคุณไสย
ใช่ครับ
มาอาจารย์เป็นยังไงครับ
คือคือทุกอย่างจะจำลองชื่อหมดนะเพราะมันมันอันตรายสักนิดนึง
ครับ
แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่าไปเนี่ยคือเรื่องจริงของมนุษย์เป็นๆตัวเป็นๆที่มีชีวิตจริงคือน้องคนเนี้ยเอาชื่อว่าไอ้ไอ้หนึ่งแล้วกันสมมติไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งก็ไปฟังรายการมารายการหนึ่งก็ทักมาหาอาจารย์นั่นแหละบอกอาจารย์ครับผมผมโดนอย่างนี้ชีวิตผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมไปแก้มาเยอะมาก
ครับ ครับ
เขาเดินสายแก้ตั้งแต่เหนือออกตกใต้ที่ไหนดังไปเขาไปทุกที่ฮะ
ฮะ
เพื่อจะเอาชีวิตให้มันรอดคนคนนี้จากเจ้าของเมื่อก่อนเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่เลยพนักงานสามร้อยกว่าคนได้สองร้อยคนได้ประมาณนี้
โอ้โหเยอะนะอืม
เยอะเยอะเยอะมาก
ครับ
อ่าอยู่ทางภาคหนึ่งของประเทศไทยแล้วกันก็โทรมาปรึกษาแล้วเราก็ถามเขาว่าอาจารย์ก็ถามว่าแก้มากี่อาจารย์แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าเยอะมากประมาณแบบเกือบสามสิบ
โอ้โห
เกือบสามสิบอาจารย์ไปทุกที่ต่างๆเข้าไปหมดฮะแต่แต่ไม่หายอ่าส่วนอาจารย์เนี่ยอาจารย์โอก็เลยบอกว่าโอ้โหสามสิบแล้วอาจารย์จะไหวเหรอ
ครับ
ขนาดเขาแก้มาตั้งนานแล้วยังไม่หายแล้วอาจารย์จะหายเหรอแต่เขาก็ศรัทธาในตัวเรานะเขาเห็นรูปอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
อืม
เขาก็เขาเห็นรูปแล้วเขาก็แบบว่าเขาคิดว่าอาจารย์คนเนี้ยต้องช่วยได้
ครับ
ก็เลยถามอาการว่าแต่ละอาการอะเป็นยังไงก็คือมันมีตัวตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งวิ่งหาวิ่งเข้าในตัวเขา
ครับ
เหมือนแมลง เหมือนเคยดูเรื่อง The Mummy ไหมที่มีแมลงดำๆที่กินเข้าไปแล้วมันวิ่งเข้าไปในร่างกาย
อา ๆ
อ่าอ่าอ่าตัวแมลงตัวดำๆอย่างนั้นอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะพอมันแทงเข้าไปในปุ๊บแล้วมันวิ่ง
ครับ
มันก็จะวิ่งเงี้ยวิ่งไปทั้งตัว เขาก็จะทรมานเจ็บปวด เราก็อาจารย์ก็ถามอาการเขาแล้วเราก็ โอเคนัดเจอกัน
เออ
นัดเจอก็คือเนี่ยพอดีวันนั้นติดอัดรายการ ก็เลยเลิกอัดรายการเสร็จก็ มาเจอเขาประมาณสักสองทุ่มได้มั้ง
ครับ
มาถึงบ้าน ก็นั่งนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็มองหน้าเขาเราคิดว่า โอ้โหไอ้นี่หนักเลย จริงๆมันต้องตายไปแล้วนะ
อุ๊ย
มันอาจจะต้องตายแล้วนะมันยังไงมันก็ต้องตายเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อยังไม่ยังไม่พีคเดี๋ยวมีพีคกว่านี้อีก
ครับ ครับ
แล้วก็บอกหน้ามันบอกเฮ้ย มึงก็ต้องตายแล้วนะมันก็บอกใช่ครับอาจารย์ผมต้องตายแล้ว
เออ
แต่ผมไม่ตายผมแบบ ผมมันอัดทำบุญใหญ่เลยอัดอัดบุญอัดบุญอัดบุญอย่างเดียวมันถึงรอดมาได้
ครับ
เราก็เลยถามเรื่องราวเขาว่าก่อนที่จะมาเจออาจารย์เนี่ยไหนลองเล่าซิไปมีเรื่องอะไรกับใคร
อืม
เขาก็บอกว่า เขาเป็นเจ้าของบริษัทหนึ่ง เกี่ยวกับอุปกรณ์ในบ้านแล้วกันอะ
ครับ
ประกาศหา รับสมัครผู้จัดการ นะนะก็คือ หาผู้จัดการอะคนคนหนึ่งมาทามาบริหารในบริษัทสรุปก็ได้ผู้จัดการมาคนคนหนึ่ง
เออ
ไอ้ผู้จัดการคนเนี้ย ก็สตาร์ทเงินเดือนเขาเริ่มต้นประมาณแสนหนึ่งมั้ง
แสนหนึ่ง
สตาร์ทแสนหนึ่ง
อุ๊ย
สตาร์ทแสนหนึ่งเลยนะ
เออ
อ่าไอ้ไอ้ไอ้หนึ่งเนี่ยมันก็ให้ ให้เสร็จปุ๊บ ไอ้ผู้จัดการเนี่ย ก็เลยบอกว่าเออคุณหนึ่งครับอยากให้ธุรกิจดีไหม ผมมีอาจารย์อยู่คนคนหนึ่ง
ครับ
แนะนำให้รู้จัก ไอ้หนึ่งเนี่ยก็ เออก็ดีนะ เราแบบจะได้ธุรกิจจะได้งอกงามงอกเงย ก็เลยไปหาอาจารย์คนนี้ อยู่แถวภาคกลางเนี่ยนะไม่บอกชื่อจังหวัด
ครับ
เสร็จปั๊บ ไปเจออาจารย์กลับมาอาทิตย์หนึ่งไอ้ผู้จัดการเนี่ยขอเงินเดือนเพิ่มอีกแสนหนึ่งเป็นสองแสน
เออ
ไอ้หนึ่งนี่ก็ให้นะ
ครับ
อ่า ทำงานไปสามสี่เดือนขอเพิ่มเป็นสามแสนไอ้หนึ่งนี่ก็ให้นะ
อุ๊ย
สรุปสุดท้ายแล้วเงินเดือนตกอยู่ที่ห้าแสนภายไม่ถึงปีไอ้ผู้จัดการคนนี้ขอเงินเดือนห้าแสน
เดี๋ยวนะ ผู้ ผู้จัดการคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายครับอาจารย์
ผู้ชายผู้ชาย
โอเค อืม
ขอเงินเดือนภายคนอะไรทำงานหนึ่งปีสามารถขึ้นเงินเดือนได้ห้าแสน
ครับ
ไอ้นี่ให้ตลอด เสร็จปุ๊บ ไอ้ตำหนักที่พาไปเนี่ยขอเงินเดือนขอแบบขอเงิน ไอ้หนึ่งก็ให้ ให้แบบเยอะมากฮะหลายล้านอะพูดเลย
อ้อ
อ่า ให้ปุ๊บ ทีเนี้ยไอ้หนึ่งเนี่ยมันก็กลับบ้านมันที่โซนทางภาคเหนือเหนือแล้วกันนะ
ครับ
แม่เห็นลูกตัวเองผิดปกติ คนเราเป็นแม่ก็ต้องสังเกตลูกออกใช่ไหมว่าเฮ้ยมันมันผิดปกติหน้ามึงค้ำลงแบบ
อือฮึ
แววตามันเปลี่ยนไปคนโดนของในแววตาจะเปลี่ยนบุคลิกจะเปลี่ยนผิวคล้ำราศีไม่มี
ครับ ครับ
อ่า แม่ก็เลย เอาดวงมาให้พระดู พระก็เลยบอกว่าโดนเต็มๆเลยโดนเต็มเขี้ยวอ่ะ
อืม
โดนแบบเต็มเขี้ยวเลย และตัวมันเนี่ยก็สงสัยตัวเองตลอดแต่ว่ามันมันทำอะไรไม่ได้มันเหมือนโดนสะกดจิตไป
ครับ
เขาอยากได้อะไรต้องประเคนให้ นะ จนแม่พาไปแก้กับพระพระก็เลยบอกว่าช่วยได้เท่านี้นะ
อ้อ
เพราะว่าสู้เขาไม่ไหว
ครับ
อ่า พอหลังจากแก้พระเรียบร้อยพระทำพิธีแก้ให้เรียบร้อยไอ้นี่ก็อ้วกออกมา และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากแก้สองวันคือ ไอ้ผู้จัดการที่ว่าของเงินเดือนนี้เนี่ยตาย
อุ๊ย ครับ
ตายฮะตายเลยครับ
อ้อ
รถชนตายครับ
อ้อ
อืม ตายเลย เสร็จปั๊บ คิดเอาแล้วกันว่า ลูกศิษย์ กูตาย มึงจะอยู่ยังไง
อื้อฮือ อืม
เนี่ยเริ่มเรื่องแล้ว
ครับ
อ่าลูกศิษย์กูตายมึงจะอยู่ทำไม เพื่อในถุงเงินถุงทองกูไม่อยู่ มึงก็อย่าอยู่เลยแล้วกัน
อ้อ
เนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทคืออัดของแรงมาแล้ว
ครับ
คือ เอาไอ้ไอ้หนึ่งเนี่ยกับลูกศิษย์ที่ตายเนี่ยผูกดวงเข้าหากันเอาให้ตายไปด้วยกัน
อ้อ
อืม คือ ทุกอย่างมันดิ่งเหวหมดแล้ว วันดีคืนดีก็มีบางอย่างมากระชากมาลงจากที่นอนนะ
ครับ
บางครั้งสั่งให้มันกระโดดตึก
อุ๊ย
บางครั้งสั่งให้มันกระโดดน้ำ บางครั้งสั่งให้มันขับรถชน อันนี้มันคือชีวิตจริงของมนุษย์คนคนหนึ่งที่เจอ
ครับ
อืม ก็ไปหาวิธีแก้ก็สู้เขาไม่ได้ ยังไงก็สู้เขาไม่ได้ บางวัน นกแสกวิ่งมาชนกระจกห้องมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพื่อที่จะเข้า
อ้อ
อืม แต่มันมีบางอย่างคุ้มครองตัวมันอยู่
ครับ
มันได้มาจากอาจารย์คนอื่น มันก็ตะเวนแก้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  ทีนี้ มันมาจุดเปลี่ยนตรงที่ว่าไปแก้มาหลายอาจารย์ล่วงไปห้าอาจารย์
อื้อฮือ
ล่วงไปห้านี่คืออาจารย์เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะ
ครับ
อ่า แต่อาจารย์คือแบบบางอาจารย์ก็คือแก้ให้ไอ้เนี่ยไอ้หนึ่งเนี่ยก็คือบอกไม่ต้องมาแล้วนะเขาเจ็บ
อืม
เข้าใจเลยเขาเจ็บเขาเจ็บจริงๆอาจารย์เขาเจ็บจริงๆอ่าล่วงไปห้าจนมันตะเวนมาทุกที่จากคนที่ขับรถเบนซ์
ครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่มีสักคันไม่มีเหลืออะไรแล้วมีแค่ชีวิต
อืม
แล้วก็จากคนมีเงินเจ้าของบริษัทใหญ่โดนฟ้องล้มละลายเรียบร้อยเป็นหนี้ธนาคารหกสิบกว่าล้าน
โอ้โฮ ครับ
คือทุกอย่างพังพังเลยในนานาหมดเหลือแค่ไว้ชีวิตก็เลยโอเคฟังเรื่องราวเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะดูว่าของเขาแรงหรือเปล่าแต่รู้คือแรงแน่ๆ
ครับ
คือคือแรงอ่ะเราก็โอเคขึ้นตำหนักอาจารย์ก็ทำพิธีสวดก็เลยบอกอยู่ข้างๆอาจารย์นะไม่ต้องลุกไปไหนนะไม่ต้องลุกไปไหนนะก็นั่งข้างอาจารย์นั่นแหละเราก็เริ่มสวดพอสวดปุ๊บนัดว่าอีกน่องคนเราเนี่ยเวลาเราเวลาเราเก่งน่องน่องมันก็จะขึ้นบุ๊บบุ๊บบุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม
เป็น เป็นก้อน ๆ ครับ
อ่าเป็นก้อนๆมันไม่สามารถวิ่งได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
อันนี้วิ่งนะ
เดี๋ยว ว วิ่งหมายความว่า
วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงบุ๊บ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 
เห็นเลยเหรอครับ
เห็นครับ
โอ๊ย
เพื่อนน้องก็มาด้วยไอ้ผู้ชายเนี่ย
ครับ
ไอ้คนนี้ก็ไปทุกๆที่กับมันเนี่ยแหละสงสารมันก็ไปไปเป็นเพื่อนมันเห็นทุกอย่างแล้วมันก็วิ่งบุ๊บบุ๊บบุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เลยแบบเรารู้แล้วลองหันไปมองดูตอนสวดหน้ามันเริ่มแดงละหน้ามันแดง
อ้อ
มันแบบหน้ามันแดงเลยเราอาจารย์แค่สวดคาถาหน้ามันแดงแล้วตัวมันสั่นมันก็บอกอาจารย์ผมไม่ไหวแล้วเราก็เตรียมขันให้มันอ้วกแล้วแต่แต่ก็ถามว่ายังวิ่งอยู่ไหมก็บอกยังวิ่งอยู่อาจารย์วิ่งทั้งตัวเลยน้องก็เริ่มไอไออย่างเงี้ย
อา
เรารู้แล้วเดี๋ยวออกมาแน่ก็เลยบอกเพื่อนมันเนี่ยตั้งกล้องถ่ายไว้ด้วยถ่ายมือถือไว้ด้วยเตรียมถ่ายแล้วไออย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยสิ่งที่ออกมาคือเป็นแมลงตัวเป็นๆ
ครับ
อ่าออกมาเป็นแมลงตัวเป็นๆ
ครับ
มันเป็นตัวสีดำๆและสักพักมันออกมาปุ๊บมันกลายจากสีดำอ่ะมันกลายเป็นตัวแบบหลายๆขานะ
ครับ
อ่าแล้วน้องก็บอกว่าไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่อยู่ในตัวผมบอกใช่ที่นี้อยู่ในตัวเรา
อุ๊ย
น้องก็เลยแบบ ขอถ่ายเก็บไว้ดูไอ้รูปยังอยู่ในเครื่องอาจารย์อยู่เลยเนี่ย
เหรอครับ?
อ่าอยู่อยู่อยู่
เออ ม ไม่รู้อาจารย์ส่งมาเปล่า อยากเห็นเหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวส่งมาให้ดูไอ้ตัวที่ว่ามันเออเดี๋ยวส่งมาให้ดู
ได้ครับ
นั่นแหละก็คืออีตัวเนี้ยที่วิ่งทั้งตัว
อ้อ
อ่า แก้เสร็จปุ๊บเขาเขาเขาดีใจมากเขาตามหามานานมาก แล้วก็เลยบอกเขาว่า หลังจากที่แก้ไปเนี่ยคืนนี้เนี่ย ได้ยินอะไรกันแล้วแต่เนี่ย ห้ามเรียกห้ามทักต่างๆนานา
อืม
แล้วแก้วันนี้ยังไม่หมดนะ
ครับ
ไอตัวร้ายสุดคืออยู่ข้างหลังที่ซ่อนอยู่ข้างในอีตัวเนี้ยแค่ออเดิร์ฟ
โอ้โฮ อา
เดี๋ยววันหลังมาแก้กันใหม่เพราะมันดึกมากแล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเราต้องมาเคลียร์ไอ้ตัวที่เหลือข้างหลัง
ครับ
อ่าเสร็จปุ๊บ ก็ให้น้องกลับ บอกภายในสามวันน่ะเจออะไรเนี่ยบอกอาจารย์ พอเขากลับไปคืนนั้นปุ๊บเช้ามาเนี่ย ตรงเท้าเขาที่วิ่งเนี่ยเป็นรอยเล็บข่วนอ่ะ
อ้อ
เป็นรอยเล็บข่วนเป็นแดงๆเป็นแผลแล้วก็บอกอาจารย์มันมาข่วนผมบอกไม่เป็นไร ให้มันข่วนไปคือขึ้นตามตัวเลยขึ้นกลางหลังอย่างเงี้ย เป็นรอยเล็บเล็บจิกและข่วนนะ
อืม
อ่าแล้วก็บอกไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเขาอยากทำอะไรปล่อยเขาไปเขาทำได้แค่นั้นทนหน่อยนะ
ครับ
เดี๋ยวจะเจอกันแล้ว น้องมันก็ทรมานนกอีกนกแสกก็พยายามนกแสกมันเกาะอยู่ตรง ตรงระเบียงอะห้องอะเกาะอยู่อย่างนั้นอะ
เออ เออ
แล้วก็มองเข้าไปที่หามัน แล้วถ้าเป็นนัดถ้าจะมีนกแสกมาเกาะอยู่ตรงหน้าบ้านแล้วนั่งตรงรั้วบ้านแล้วมองมาหาเราเรารู้สึกยังไง
กลัวครับ
ใช่
มันเป็นลางไม่ดีอะครับ
มันไม่ดีเลย
อืม
มันมันเหมือนอีกามาเกาะอยู่ตรงหน้าบ้านเราแล้วมองเรามาทุกวันน่ะเรารู้สึกยังไงมันไม่ดีแต่ก็เลยบอกว่าห้ามเปิดประตูเด็ดขาด ยังไงก็แล้วแต่ห้ามเปิดประตู
ครับ
ถ้ามันจะมองมาไม่ต้องสนใจมัน เพราะว่าไอ้ทางนั้นรู้แล้วว่าถอนก็ตีของกลับมาแล้วตัวมันโดนข่วนเพราะว่าอาจารย์ยังไม่ได้ทำพิธีปิดให้เขา
ครับ
เพราะยังปิดไม่ได้เพราะยังเหลือไอ้ค้างอีตัวหนึ่งไอ้ตัวสุดท้ายตัวแรงที่ว่างัดอาจารย์แต่ละคนงัดแล้วร่วงหมดเพราะไอ้ตัวหลังสุด อืม
อ้อ
ก็เลยนัดใหม่อีกอาทิตย์หนึ่ง ก็มาก็นั่งสวด เราก็รู้แล้วอ๋ออีตัวนี้อยู่ในนี้ อีตัวนี้อยู่ในเนี้ย ซึ่งซึ่ง ซึ่งเอาน้ำมนต์เอาไม่ออกยังไงก็เอาไม่ออก
อ้อ
เราจะมาทำน้ำมนต์แล้วเขาดื่มเนี่ยยังไงก็ไม่ไป เพราะมันยาก
ครับ
อ่า ก็เลย มีวิธีอย่างหนึ่ง ก็ทำให้เขานะครับ เขา พอเขาได้กินเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาเริ่มอ้วกสำรอกออกมาเยอะมาก
อืม
สำรอกออกมาแล้วก็ถามว่าอยู่ตรงไหนแล้วเขาบอกว่าอยู่ตรงจากตรงท้องเนี่ยขึ้นไปตรงลิ้นปี่ อ่าแล้วก็ทำไปเรื่อยนานมากนะนานมากสวดนานมาก
ครับ
บอกได้ตรงลิ้นปี่แล้วไปตรงไหนต่อไปเริ่มตรงจะไปตรงคอแล้ว
อืม
ทีนี้ตรงคอมันไม่ยอมออกมันอัดยังไงมันก็ไม่ออก
ครับ
ถอนนี่มันประมาณสามชั่วโมงแล้ว เสร็จปุ๊บไล่ไปเรื่อยๆสุดท้ายเนี่ยมัน มันไม่ไหว มันก็มันบอกว่า ตัวกูคือปอบร้อยปี
ปอบร้อยปี
ใช่
อุ๊ย
ปอบร้อยปี
อ้อ
จากไอ้นัทเนี่ย จากไอ้ไอ้โทษทีจากไอ้หนึ่งเนี่ยเป็นคนไม่กินไก่มันไม่ชอบกินไก่มันกินแต่ไก่มันกินเพื่อนมันก็บอกกินไก่ตลอดกินไก่ตลอด
ครับ
จากคนไม่กินไก่กินไก่ตลอด แต่สุดท้ายตรงที่คอเนี่ยมันไม่อยากมันเกาะมานานมากบอกกูโดนส่งมากูคือปอบร้อยปีไม่มีใครเอากูออกหรอก เราก็เออในใจเออเข้าใจแล้วว่าทำไมคนอื่นน่ะดันไม่ออก มันคือปอบร้อยปี เป็นปอบที่มีอาคมนะ
ครับ
อ่าต้องเข้าใจก่อนไอ้คำว่าปอบเนี่ยคือพวกอาจารย์ผิด ครูทำผิดครูบาอาจารย์เลยกลายเป็นปอบ
อืม
รู้เรื่องใช่ไหมอันนี้เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับอาจารย์
เออแต่อันนี้มันคือปอบที่เก่งมากเขาเรียกว่าปอบร้อยปี
อ้อ
อ่า ดันไม่ออกดันยังไงก็ดันไม่ออกส่วนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์เนี่ยดันดันดันจนมันออกมา มันอ้วกออกมาเป็นก้อนเนื้อ
อุ๊ย
ที่ปนด้วยเลือดอ่ะ
อ้อ
อ่ามันก็ตกกระจายบอกอาจารย์ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมที่อยู่ในตัวผมบอกใช่ที่อยู่ในตัวเรา ที่งัดกันมันไม่ออกกับมันเนี่ยใครงัดกันไม่ออกนี่ไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ คือ อ้วกมาเป็นก้อนเลือด
ครับ
เพื่อนเขาก็นั่งอยู่เพื่อนเขาก็ตกใจ ดันออกไปแล้วก็ ก็บอกเขาว่ามันหมดแล้วนะไอ้ที่เราโดนมาเนี่ย
อ้อ
คือเขาดีใจมากทุกวันนี้เขา เขามีชีวิตที่เปลี่ยนไปเลย
ครับ
แต่เรื่องเขาน่ากลัวมากคือมันมัน คือมันสยองอ่ะ
อืม
อ่า ก็แต่มีอย่างหนึ่งคือ ทางนั้นล่วงนะ
ทางคนที่ทำมาถูกไหมอาจารย์
ใช่
อื
คนที่เป็นอาจารย์ล่วงนะล่วงล่วงล่วงเลยล่ะ
ม ครับ
เพราะว่าต้องต้องส่งของกลับเขาอยู่แล้วมันปล่อยเรี่ยราดไม่ได้
อ้อ
เพราะว่าต้องปล่อยเรี่ยราดแล้วคนไปโดนอีกมันบาปกรรมมันไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องส่งของกลับคืนให้เขา
ครับ
เขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วแต่บุญวาสนาของเขาแต่ก็คือคุณสร้างกรรมอันใดไว้คุณก็ต้องได้รับกรรมอันนั้นแน่นอน
ครับ
อืมไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า
อืม
ก็เลยบอกทุกคนว่าอย่าหาทำ
ครับ อาจารย์
อืมเนี่ยแหละอย่าหาทำแล้วก็หลังจากที่ถอนน้องเสร็จเนี่ยอาการน้องก็ดีขึ้นแต่ว่ายังมีนกมาเฝ้าที่บ้านอยู่นะ
ทำไมอะอาจารย์ ทำไมมันไม่ไปอะ
เขาเขาพยายามจะเติม
อ๋อ อาจารย์เนี่ย ที่ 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 ที่โดนของกลับไปก็เติมมาอีกเหรออาจารย์
เขาเขาพยายามจะสู้ไงเขาพยายามจะเติมมาอีกแต่ว่าเขาเขาเขาไม่ไหวแล้วเพราะมันโดนตีกลับไปสองล็อตเนี่ยเหมือนเหมือนคือเปรียบเปรียบเสมือนอย่างนี้อธิบายให้ฟังสมมติว่าทางนั้นเขาต่อยมาต่อยมาหาอาจารย์โอเนี่ยเอานวมต่อยปุ้งปุ้งปุ้งแล้วก็โดนนวมต่อยใช่ไหมแต่ทางอาจารย์เนี่ยเวลาส่งของกลับมันเหมือนเอาไม้หน้าสามฟาดไปที่เบ้าหน้านึกออกปะ
อา ครับ โอ้ย อืม แรงกว่าเขาอะ พูดง่าย ๆ
คือมันแรงกว่าอยู่แล้วเพราะหนึ่งวิญญาณเอาวิญญาณเข้ามาข้องเกี่ยวแล้วเขาก็แค้นเป็นทวีคูณอยู่แล้วเอาวิญญาณเข้ามาใช้เนี่ย
อืม ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำของใส่คนคือเอาวิญญาณมาทั้งนั้นเลย
อ้อ
แทนที่เขาจะได้ไปผุดไปเกิด
คือ จ
แต่เขากลับเอามาใช้
เขาไม่ได้เต็มใจที่จะไปเป็น เป็นทาสถูกไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
พอโดนกลับไปเนี่ย เขาก็ด้วยความแค้นของวิญญาณนั้นเนี่ย กดบวกขึ้นเท่าทวีคูณเลย
ใช่
อา โอ้โฮ
เขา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 แค้นแค้นมาก
ครับ
ไปหน่วงรั้งเขาไว้อย่างเงี้ยก็คือทวีคูณคุณก็ล่วงแล้วคุณก็ได้รับผลกรรม
ครับ โอเค
อืม
อาจารย์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดถูกไหมครับ
ใช่
อาจารย์ ย ขออนุญาตย้อนถามหน่อยได้ไหม
อือฮึ
คุณหนึ่งเป็นเจ้าของบริษัท
อือฮึ
แน่นอนแหละ คนนี้เข้ามาอยู่ในแผนกเลยนะอาจารย์
ผู้จัดการเลย
ผู้จัดการ เดี๋ยวนะ ผู้จัดการพอมาสมัครนั่นแสดงว่าเขาทำของตั้งแต่วันแรกเลยเหรออาจารย์
เขามีของดีตั้งแต่ในตัวแล้วอาจารย์เขาดี
เหมือนลงของมาแล้ว
ใช่ใช่
แล้วก็จะมาสมัครงานที่นี่ให้เจ้านายเนี่ยถูกตาต้องใจ
ใช่
ทำไมมัน อ่ะ พูดด้วยความไม่รู้เลยอาจารย์ ทำไมเขาโดนง่ายขนาดนั้นน่ะ เพราะว่าเงินแสนเนี่ย เริ่มสตาร์ทเงินเดือนหนึ่งแสนเนี่ย โอ้โห
เยอะนะ
เยอะเยอะครับ ทำไมอะอาจารย์
เขาให้เพราะเพราะพ่อตอนนั้นธุรกิจเขาดีเดือนหนึ่งเขาขายได้กี่ร้อยล้านล่ะ
อ่าโอเค ด้วยธุรกิจ ธุ- ธุรกิจเขาด้วย
ใช่
อ่ะผมตอนแรกผมก็สงสัยว่า เฮ้ย ของเขาแรงขนาดนั้นเลยเหรอ มาแค่เจอกันวันแรกเนี่ย โดนหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
คือวันแรกเนี่ยคือมีของในตัวมีเขาเรียกคนมีณในตัวอยู่แล้วล่ะ
อ่า
อ่าพอเจอปุ๊บถูกตาต้องใจถูกโฉลกโอเคแสนหนึ่งผมให้คุณไม่มีปัญหา ขอก็เพิ่มให้เรื่อยๆขอก็เพิ่มให้เรื่อยๆแต่จุดไคลแม็กซ์พาไปที่ตำหนักนั่นแหละ ทีนี้จบเลย
โอ้โห คนเนี้ย
ทางนั้นขอเท่าไหร่ก็ให้
ผู้จัดการผู้จัดการเนี่ยได้เดือนอ่าเดือนละห้าแสนบาท ภายในเวลา
ปีหนึ่ง
หนึ่งปี
อือฮึ
หลังจากนั้นตำหนักที่ผู้จัดการคนนี้เขานับถือเนี่ยนะ
อือฮึ
พาโอ้โหเจ้าของบริษัทไปเสียเป็นล้านหมดตัวฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้โห
นี่คือจุดเริ่มต้นสตาร์ททั้งเรื่องทั้งมวลที่โดนของคนคนหนึ่งโดนของในบริษัท เริ่มตั้งแต่พอผู้จัดการพอทางนั้นแก้ผู้จัดการตายปุ๊บเนี่ยทีนี้ล่วงแล้วล่วงเลยล่วงให้เห็นเลยเพราะเขาจะดึงให้ตายไปด้วย
อืม
ยังไงเขาก็จะเอา
ครับ ขอบคุณอาจารย์มากๆครับ แล้วก็อาจารย์จะสามารถติดตามอาจารย์ได้ทางไหนอะไรไงบ้างครับ
อ่าอ่าอ่าฝากด้วยกันเพจคนถอนของ
ครับผม
นะแล้วก็ YouTube คนถอนของ
อ่า
มีเรื่องแรงกว่านี้อีกนะแต่เก็บไว้ก่อนอีกเยอะ
เก็บไปไหนอาจารย์ทำไมไม่มาเล่าอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยเล่าใจเย็นๆอีกเยอะ
โอเค รออาจารย์โอ รออาจารย์เลยฮะ เนี่ย
ได้ได้
วันนี้กราบขอบพระคุณมากนะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
อ่าแบ่งของไว้หน่อยไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาผมผมฟังดีกว่าครับอาจารย์ขอบขอบคุณมากเลยฮะ
ฟังครับครับครับ
ขอบคุณมากๆเลยอาจารย์
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ